ผลกระทบจากโควิดนะฮะภูเก็ตเป็นเกาะที่ได้รับผลกระทบก่อนเลยฮะ
ต้นหนึ่งได้ผลผลิตเยอะไหมครับ
อย่างต้นนี้ถือว่าค่อนข้างจะสวยนะครับถ้าดีหน่อยเกิน50โลประมาณ100โลได้อยู่นะครับถ้าเราคิดว่าเราลงทุนไปเพื่อให้คนอื่นมาดูแลอย่างเดียวผมว่ามันไม่ได้ฮะ สวัสดีครับผมชื่อวิชัย แซ่จางนะครับ
เดิมที่เห็นว่าเราทำไกด์เมื่อก่อนเราอยู่ที่ไหนครับ
เมื่อก่อนผมอยู่ภูเก็ตนะครับเป็นไกด์แล้วก็พานักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวตามเกาะต่างๆนะครับ
อยู่กี่ปีครับภูเก็ต
อยู่ภูเก็ตได้ประมาณ9ปีครับ
มีเมียกี่คนครับ
คนเดียวครับ
ที่ภูเก็ตคนเดียว
คนเดิมแหละครับอยู่ด้วยกันนะครับ
อ๋อคนเดิมอยู่ที่นี่นะแล้วทำไมถึงได้กลับมาบ้านแฟนครับเนี่ย
ก่อนหน้านี้ผมก็ชอบเกษตรอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้มีศึกษากลุ่มของเกษตรศึกษาเรื่อยๆรอบนี้มีโอกาสก็คือผลกระทบจากโควิดนะฮะแล้วก็มีโอกาสกลับมาทำเกษตร
รอบแรกหรือรอบสอง
รอบแรกเลยครับรอบแรกในภูเก็ตเป็นเกาะที่ได้รับผลกระทบก่อนเลยฮะ
ลำบากไหมชีวิตไกด์ภูเก็ตช่วงโควิดเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าลำบากครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนแปลงเยอะครับทุกคนต้องปรับตัวครับแล้วก็เราก็กลับมาในบ้านเกิดนะฮะกลับมาในบ้านเกิดแล้วก็สามารถพัฒนาสร้างแรงงานสร้างอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ก็กลับมาอยู่ที่นี่คือที่
ผาตั้งครับผมกลับมาบ้านแฟนนะฮะบ้านแฟนเป็นบ้านผาตั้งนะครับตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับผม มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายจุดนะฮะผาตั้งจะมีตั้งแต่101 102 103นะฮะซึ่ง103เดี๋ยวจะเห็นจากหลังเขานี้เลยฮะจะเป็นเนินที่สูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 1,500 นะฮะ
แสดงว่าที่เนี่ยเป็นที่สูงก็ปลูกพืชบางอย่างได้ดี
ใช่ครับผม
พืชอะไรบ้างครับที่ชอบที่สูงที่พี่มีปลูกอยู่
ผักตระกูลสลัดไม่ว่าจะเป็น green oak red oak นะฮะ butter แล้วก็ cos baby cos นะฮะแล้วก็ Finlay ครับมี6อย่างนี้เป็นหลัก
อย่างนี้ปลูกส่งที่ไหน
80% ของผมนะก่อนหน้านี้จะส่งให้กับทางศูนย์โครงการหลวงครับผมแล้วก็จะมี 20% เราจะเพาะกล้าแล้วก็ปลูกให้กับพ่อค้าคนกลางด้านนอกต่างหากครับ
แล้วเราได้ใช้ในร้านเราไหม
มีครับผมมีใช้ในร้านอาหารด้วยแล้วก็ช่วงฤดูหนาวเนี่ยผมจะปลูกปวยเล้งฮะซึ่งผมว่าหาทานได้ค่อนข้างจะยากนิดนึงทางบนดอยจะมีนะครับซึ่งร้านอาหารของคุณแม่นะฮะคุณแม่ยายเนี่ยจะก็มีนะครับ
ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านเหมยฮวานะฮะร้านอาหารเหมยฮวานะครับแล้วก็มีเป็นรีสอร์ทเป็นเหมยฮวารีสอร์ท
โอ้นี่ถ้านักท่องเที่ยวดูรายการเราอยู่อยากจะมาก็สามารถติดต่อ
ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามานะครับสามารถติดต่อเข้ามานะครับเหมยฮวารีสอร์ทจะใกล้จุดชมวิวมากที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็เป็นจุดที่สังเกตได้ง่ายแล้วก็มีร้านอาหารเพียบพร้อมนะครับสามารถมาเยี่ยมชมสวนผักของผมได้นะครับห่างจากตรงรีสอร์ทประมาณ1กิโลเมตรนะฮะเข้ามาสะดวกครับรถทั่วไปก็เข้ามาได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็น four wheel นะฮะ
นอกจากผักแล้วมีอะไรบ้างครับ
นอกจากผักที่ผมปลูกแล้วนะฮะยังช่วยพ่อตาดูแลอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดใกล้ๆตรงนี้นะฮะตัวนี้คือพันธุ์แฮทนะฮะพันธุ์แฮทถือว่าเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะดูแลยากนิดนึงอะโวคาโดต้องดูแลประมาณหลัง3ปีนะ4ปีเพิ่งได้เก็บเกี่ยวแต่สำคัญที่สุดคือแมลงชอบฮะคำว่าแมลงชอบก็คือมันอาจจะประมาณ 2-3 ปีก็อาจจะล้มตายไปถ้าเราดูแลไม่ดีนะครับ
อ๋อแมลงกินต้นเลยเหรอ
กินต้นครับชอบกินจากยอดเลยฮะกินจากยอดบางคนก็กินจากรากบ้างฮะก็ดูแลยากนิดนึงครับ
เรามีพันธุ์แฮทพันธุ์เดียวเหรอครับ
มีพันธุ์ธรรมดาอยู่บ้างครับแล้วก็จะมีอีก2ส่วนเป็นพันธุ์แฮทส่วนหนึ่งแล้วก็พันธุ์ธรรมดาส่วนหนึ่งครับผม
ต้นหนึ่งได้ผลผลิตเยอะไหมครับ
ต้นหนึ่งนะครับอย่างต้นนี้ถือว่าค่อนข้างจะสวยนะครับถ้าดีหน่อยเกิน50โลประมาณ100โลได้อยู่นะครับตอนนี้กิโลหนึ่งส่วนใหญ่ที่แม่ค้าเข้ามารับก็เกิน100อยู่ครับถ้าเกิดเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่
ขายได้เท่าไหร่
เพิ่งออกได้ไม่กี่ปียังเป็นหลักหมื่นอยู่ฮะ
100 ต้นก็ได้ล้าน
ถ้าเฉพาะต้นน่าจะยังไม่ถึงหลักหมื่นหน่อยแต่ปีนี้อาจจะมีบางต้นน่าจะถึงอยู่ครับ อะโวคาโดนะครับที่คุณพ่อได้ปลูกไว้นะฮะตัวนี้คือพันธุ์แฮทนะฮะพันธุ์แฮทจะมีลักษณะนะฮะก็คือจะเป็นขรุขระนิดนึงนะครับทางผิวจะไม่ค่อยเรียบนะฮะถ้าเทียบกับอะโวคาโดทั่วไปผลจะไม่ค่อยใหญ่นะครับที่ผมจับอยู่ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่ในพันธุ์แฮทแล้วนะครับตัวนี้ถ้าเกิดเอาเกรดตามตลาดน่าจะเป็นไซส์ extra หรือว่าอย่างน้อยเป็น XL นะครับไซส์ใหญ่นะครับ
แล้วนอกจากอะโวคาโดแล้วมีทำอะไรอีก
เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูพื้นเมืองทั่วไปครับเพื่อใช้มูลมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในแปลงผักครับผม
เราชอบไหมมาทำเกษตรเนี่ยมาอยู่บ้านแม่ยายต้องทำหลายอย่างเลย
ผมว่ามันสบายแล้วก็ตรงนี้หนึ่งก็คืออากาศฮะอากาศจะหนาวเกือบทั้งปีนะครับอันที่สองคือจะไม่วุ่นวายเท่าสังคมเมืองนะฮะ สุดท้ายขอฝากเพื่อนๆที่สนใจทำเกี่ยวกับเกษตรนะครับหนึ่งผมคิดว่าพยายามศึกษานะครับอยู่ในกลุ่มของเกษตรต่างๆศึกษาแล้วก็ค้นหาข้อมูลถามตัวเราว่าเราชอบไหมนะฮะเกษตรผมว่ามันเป็นศาสตร์หลายศาสตร์นะฮะทั้งเคมีศาสตร์ทั้งอะไรหลายๆอย่างหมายถึงมันต้องใช้ความรู้องค์ประกอบหลายๆอย่างและสำคัญที่สุดคือเราต้องลงมือทำฮะถ้าเราคิดว่าเราลงทุนไปเพื่อให้คนอื่นมาดูแลอย่างเดียวผมว่ามันไม่ได้ฮะเราต้องลงมือทำเองนะฮะเพื่อรู้แล้วถึงหาคนมาช่วยนะฮะโดยส่วนตัวผมก็ทุกอย่างตั้งแต่การทำโรงเรือนทุกอย่างนะฮะก็มีการส่วนร่วมในการช่วยช่างด้วยอะไรเนี้ยเพราะเราจะได้รู้ว่าอีกหน่อยมีปัญหาจะต้องแก้ไขกันยังไงประมาณนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับยินดีนะครับยินดีถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายมาที่ดอยผาตั้งนะครับตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับมียอดดอยสวยๆหลายดอยนะครับผมแล้วก็ช่วงฤดูหนาวช่วงปีใหม่จะมีดอกพญาเสือโคร่งนะฮะบานสวยมากนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าซากุระเมืองไทยนะครับดูทะเลหมอกอะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายต้องฝากร้านนะครับอย่าลืมมาแวะทานผักอร่อยๆนะครับที่ร้านอาหารเหมยฮวาครับผม